ร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆมากมายนะครับเพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆมากมายนะครับเพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
Team.
ไม่มีอะไรทำอยากหาอะไรหาอะไรเล่น เล่น
Marking target location.
เล่นไปเรื่อยเปื่อย
Number four, leave the team.
อ๋อเมื่อกี้คนมันอยู่ไหนอะเขาโดนคนยิงไม่ใช่เหรอ คือง่ายตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนะ ไม่ว่าเกมอะไรก็ไม่ได้เล่น มีเล่นเกมเกมคอมกับเพื่อนบ้างก็ไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนเมื่อก่อน
First blood. Double kill.
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดงงก็ลองไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะย้อนไปอ่าน อ่านชื่อชื่อชื่อคลิปดู เพราะว่าถ้าเกิดว่า ปัญหาเดิมมันดีมันดีขึ้นแล้วอ่ะผมว่ายังไงคนก็ น่าจะ กลับมาเล่นกันเยอะกว่านี้ ปัญหาบั๊กสไนอ่ะผมเล่นตั้งแต่ บั๊กบั๊กสไนนะผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ผม แรกๆอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่แก้เลย บั๊กสไนที่
Quadra kill.
บั๊กสไนที่แบบเอ่อซูมไปไกลๆแล้วทะลุบ้านอ่ะอันนั้นอ่ะก็ยังไม่แก้เลยผมเล่นล่าสุดผมยังเจออยู่เลย
Killing spree.
นี่ก็เจอแต่บอทจริงกันเนี่ย โอ้โหใกล้ๆยังยิงไม่โดนเลย
Rampage.
โอ้สภาพ แล้วก็รู้ไหมฮะว่าทำไม ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่นะถึงได้เล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกเล่นกันไป อ่ะผมให้ทายใครรู้คอมเมนต์มา ผมทำคลิปไปแล้วนะเพราะว่ามัน
Is down.
อะไรอะ
Unstoppable!
กูตายไหมเนี่ยชูเพื่อนตรงนี้ละวัดใจไปเลยแล้วกัน เอ้านี่ใครอ่ะบอทเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ
Dominating!
อะไรอ่ะบอทช่วยยิงเฉยเลยงง
Godlike!
แรงไม่สมดุลถูกต้องครับ ระบบอีโลเกมอะแย่ เฮ้ย ใครยิงวะ เอ้า
Is down.
มีคนเหรอ เอ้าสวย เอ้านี่คนเหรอเนี่ยนึกว่า บอท
Is down.
เออ เจอเจอเจอให้เพื่อนชุบก็ได้เพื่อนอยู่ในวงวะเนี่ย
Marking target location.
อันเนี้ยอันเนี้ยคือผมเห็นไหมตอนแรกอะตอนที่ผมเพิ่งลงเครื่องมาใช่ไหมนี่ผมลงตรงนี้ แล้วเพื่อนเราก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหนเลยนี่เพื่อนเราเป็นคนจริงบอหรือเป็นบอทปะเนี่ย เป็นคนปะวะ เออฮัลโหลครับเออช่วยไปไปชุบได้ไหมครับ พอดีน็อกครับ ชุบชุบหน่อยครับชุบหน่อย มีที่ชุบอยู่ใกล้ๆครับตรงมาร์คผม
Marking target location.
ดูเขาจะชุบผมหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะชุบนะเขาก็กดมาสองคนเหรอมั้ง ทำอะไรอะเรือติดแล้ว เรือติดแล้ววัยรุ่น ยังไงกูว่าแล้ว เราดูนะว่าเราจะได้เกิดมาหรือเปล่า เรือมันติดแล้ว เออ ผมว่าไม่ได้ชุบหรอกจริงๆ ถ้าเกิดชุบมาได้ผมเอาผมเอาชนะให้เลยนะ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคนไงผมเลยไม่ได้โฟกัส ผมนึกว่าบอท แม่งซัดผมตายเลย เด็กเรียนหยุดครับน่าจะผู้เล่นใหม่แหละมั้งผมว่า ผู้เล่นใหม่ที่ยังยังไม่เจอโลกอันโหดร้าย ระบบสุ่มทีมแย่สุดน้องเจอแต่กรอบทองใช่ใช่ใช่ มันไม่ควรเจอเอาจริงมันต้องมันควรจะเจอคนที่แบบแรงพอๆกัน หรือไม่ว่าแบบ ถ้ากรอบทองก็ซักแบบว่า นี่ไงเพื่อนเราจะตายในสามวิ มีคนอยู่ทางซ้าย ไอคนนั้นมันมันมันมองไม่เห็นเพื่อนเราจริงเหรอวะ ยิงดิเพื่อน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  ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เห็นจริงเหรอ อยู่ตรงอยู่ตรงเบอร์หนึ่งอ่ะมีตัวหนึ่งเสื้อขาว ผมว่าไม่น่ารอดว่ะตอนนี้น่าจะตุย ยิงดิ โอ้ โอ้
Is eliminated. Is eliminated.
โอ้นี่ นี่ฟาร์มฟาร์มมาคุ้มแล้วฟาร์มมาได้ยินนัดเดียว คุ้มคุ้มคุ้ม นี่แหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างเถอะ